อะไรอ่ะ ระวัง ระวังหน้าต่าง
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 โอ๊ย
ตัว ระวังหน้าต่างอ้วน
ไม่โดน
It was at this moment he knew. He fucked up.
มาอ้วกมาอ้วกมา
โอ้โห
ไหนวะเนี่ย
อ้วกมา
หยุดวิ่งแล้วยิงมาหน้า
โดนเกาะไปแล้วโดนหน้าต่างแน่เลย
หายไปแล้ว ไม่น่าโอ้โหไฟเข้าเรียบร้อยล่วง
ดึงพี่นัดขึ้นหน่อยปู
ดึงได้ด้วยเหรอตรงนี้
ดึงได้ค่ะ
ไม่น่าดึงได้ไม่น่าดึงได้แน่เลย
แต่ว่าถ้าปูเดินมาได้นะ
เอ๊ะทำไมผมไม่เห็นพวกพี่
อืม
อยู่ตรงหน้าห้องค่ะพี่
ยิงได้ไหมตรงไฟไม่น่ายิง เขายังไงตั้งแต่ตอนนี้ได้
เป็นชาร์เตอร์เวลาเขายืนกันเป็นหมู่คณะ
โอ้โห
ว่ะ
พ่นเข้าไปโคตรอย่างสวย อื้อหือคนใกล้ตายเรียบร้อย
โคตรแข็ง เวลาคนเล่นแข่ง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
Hello.
ๆตรงนี้ตรงนี้
ไอ้มาโอ้ชาร์เจอร์ช่วยด้วยค่ะ
เรียบร้อย
ขอฮิวสักทีนึงเถอะไม่ไหวแล้ว
Hello there.
ไปลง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 ไป
ตาดึง
โอ้โหเขาดักกันว่ะ
เรียบร้อย เหลือผู้เรียบร้อย จบเลย
โอ้โหโดนดึง
เรียบร้อยเขาเล็งแม่นมากจังหวะนี้สุดๆไปเลย
ไอ้ใจยืดไอ้คนใจยืดใจยืด
ไอ้คนใจยืด
ทำนิ่งสวยมากเลยอ่ะ
คนจิตใจทำด้วยอะไรยืด
ทำนิ่งสวยมากเลย
ผมชอบคนคอมเมนต์อะหนังชีวิต
ชีวิต
หนังชีวิตหมายความว่ายังไง
โอ้โห